สวัสดีครับช่างหยงไฟดีแบตเตอรี่นะครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธี ดู ใช้เครื่องวัดแบตเตอรี่รุ่นนี้นะครับ G-Pass นะครับที่ร้านจะ ใช้รุ่นนี้แล้วตอนนี้มันที่คีบมันทนดีมันเป็นเหล็กนะครับตัวนี้ มันไม่หักง่าย แต่มันจะใช้ยากกว่าตัวเก่าหน่อยนึงมันจะกดหลายครั้งนะครับ คีบแดงบวกดำลบก่อนครั้งแรกมันก็จะขึ้นไฟมานะครับขึ้น นี้ ก็กดเลื่อนนะครับตัวนี้กดเลื่อน มันจะกระพริบอยู่ ครั้งแรกเลยก็เลื่อน ตรงนี้ กดเลื่อนนะครับกดเลื่อน ให้มันมาอยู่ที่ STD นี่นะครับ ถ้าเราวัดแบตทั่วไปนะครับ นี่แบต AGM นี่แบตเจล นี่แบต EFB ถ้าเราไม่รู้ก็เอา STD นี่ครับเป็น standard นะครับ พอมันกระพริบอยู่ตรงนี้แล้วเราก็กดตรงกลาง Enter นะครับทีนึง ปึ๊บ ตรงนี้จะมาเลือก ตัวนี้เป็นหน่วยวัดนะครับเราก็เลื่อนเหมือนกัน มันจะมี ITT SEA EN อะไรดิน CA นะครับของเราเอา CCA นะครับเป็นค่าเราใช้ค่า CCA นะครับ เป็นค่าที่เราใช้อยู่ทั่วไป CCA นะครับ โอเค พอกดมามันกระพริบตรง CCA แล้วเราก็ กด Enter อีกทีนึงนะครับ พอ Enter อีกทีนึงแล้วมันจะกระพริบอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เราสามารถปรับได้นะครับเราจะวัดเท่าไหร่ สมมติว่า แบต135นี้มัน ค่า CCA มันมาจากโรงงานที่600นะครับเราก็ ตั้งไปที่600ก็ได้นะครับถ้าจะเอาให้เป๊ะนะ เดี๋ยวให้เป๊ะเลยนะก็ตัวนี้มันมาอยู่630 standard เราก็เอาสัก600ก็ได้ พอเราตั้งตรงนี้แล้ว เราก็กด Enter ตรงกลางได้เลยนะครับ ครั้งที่3นะครับมันจะขึ้นเปอร์เซ็นต์บอก เปอร์เซ็นต์นี้เป็นสุขภาพนะครับเป็นสุขภาพแบต SOH นะครับ 37% มีหน่วยวัดเป็นมิลลิโอห์มนะครับมันจะขึ้นเป็น มิลลิโอห์มเป็นเครื่องหมายมิลลิโอห์มนะครับ เครื่องหมายตัว M แล้วก็หูฟังวิทยุนะครับมิลลิโอห์ม13มิลลิโอห์มนะครับแล้วเราก็เลื่อนสามารถเลื่อนได้เลื่อนดู เลื่อนอีกทีนึงที่เป็นค่า M นะครับค่า M ตัวนี้คือค่า CCA นะครับ ค่า CCA ก็จะเป็นในส่วนของสุขภาพแบตอยู่นะครับมันจะ สัมพันธ์กับค่ามิลลิโอห์มนะครับ พอกดเลื่อนไปอีกทีนึงตัวนี้เป็นค่าโวลต์นะครับ ค่าโวลต์ตัวนี้จะเป็นค่าการชาร์จนะครับสมมติว่ามันชาร์จอยู่ สายเข้าอีกแล้วโอ้